ช่วงนี้จะพาไปดูบรรยากาศที่เยอรมนีกันหน่อยเรียกได้ว่าคึกคักสุดๆเลยนะคะ เมื่อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยกทัพ 160 ผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทย บุกไปยังตลาดโลกตั้งเป้าว่าจะดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะ 35-40 ล้านคน ไปติดตามบรรยากาศสดๆจากกรุงเบอร์ลินค่ะ ติดตามจากคุณพงษ์นิชกุลวรรณสุดรายงานสดเข้ามานะคะ เชิญค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับนี่คืองานส่งเสริมการขายทางการท่องเที่ยวระดับโลกนะครับที่มีกว่า100ประเทศเลยนะครับที่สนใจเข้าร่วมซึ่งประเทศไทยก็คือหนึ่งในนั้นนะครับโดยทิศทางของประเทศไทยสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นอย่างไรและในงานจะเป็นยังไงพาคุณผู้ชมไปดูกันครับ วันที่ 4-6 มีนาคมนี้ที่เบอร์ลินเอ็กโปเซ็นเตอร์ซิตี้กรุงเบอร์ลินสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ยกทัพผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั่วไทยจากเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวกว่า 160 รายนะครับนำเสนอสินค้าและบริการการท่องเที่ยวในงานส่งเสริมการขายทางการท่องเที่ยวระดับโลก International Tourismus Bourse หรือ ITB Berlin 2025 ครับนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่าปีนี้มีความพิเศษกว่าทุกปีนะครับเพราะได้ขยายพื้นที่ของคูหาประเทศไทยเนี่ย1ฮอเต็มๆนะครับสอดรับกับการประกาศให้ปีนี้เป็นปี Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025 ผลักดันประเทศไทยสู่ตลาดโลกพบปะเจรจาธุรกิจกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากทั่วโลกโดยเฉพาะตลาดยุโรปมีศักยภาพพำนักในประเทศไทยระยะยาวและใช้จ่ายท่องเที่ยวสูงครับซึ่งปีนี้นะครับตั้งเป้าว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้ราว 35-40 ล้านคนสร้างรายได้ 3.5 ล้านล้านบาทเพราะปีที่แล้วเนี่ยมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าไทยประมาณ 36 ล้านคนทำรายได้ประมาณ 2.8 ล้านล้านบาทปีนี้ก็หวังว่าจะสามารถทำรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ
ท่านนายกเองก็ได้ให้โจทย์กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาให้โจทย์กับททท.มาว่า อยากได้ 39-40 ล้านนะครับคนนะครับในส่วนของเรื่อง รายได้อยากได้ 3.5 ล้านล้านนะครับจะเป็นโจทย์เดิมกับที่ท่านเศรษฐาเคยตั้งไว้นะครับ
ด้านนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับเผยว่าไฮไลท์ของพื้นที่ประเทศไทยอยู่ที่การนำเสนอเสน่ห์ไทยถ่ายทอดอัตลักษณ์ของท้องถิ่นในแต่ละภูมิภาคควบคู่ไปกับการนำเสนอสินค้าท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์โดยกลุ่มเป้าหมายพิเศษคือกลุ่ม Gen Alpha Gen Z ที่จะโน้มน้าวครอบครัวให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวซึ่งททท.ก็มีกลยุทธ์พร้อมสำหรับการท่องเที่ยวใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับส่วนสถานการณ์การท่องเที่ยวตลาดระยะไกลปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 23 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาจำนวน 2.34 ล้านคนเป็นนักท่องเที่ยวจากยุโรป 1.85 ล้านคนอเมริกา 3.1 แสนคนตะวันออกกลาง 1.52 แสนคนและแอฟริกา 2.4 หมื่นคนโดยในปีนี้นะครับททท.ตั้งเป้าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวตลาดระยะไกลเนี่ยเดินทางเข้าประเทศไทย 10.6 ล้านคนและสร้างรายได้รวม 169,200 ล้านบาทครับสำหรับบรรยากาศในกรุงเบอร์ลินเช้านี้นะครับผู้ประกอบการนักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักนะครับชมแลนด์มาร์คสำคัญเช่นประตูเมืองบรันเดนเบิร์กนะครับกำแพงเบอร์ลินอาสนวิหารเบอร์ลินหรือว่าเบอร์ลินแคท d รลนะฮะโบสถ์โปรเตสแตนต์ที่ใหญ่และหรูหราที่สุดในเบอร์ลินอายุเก่าแก่กว่า 500 ปีเลยครับ สำหรับวันนี้ในเวลา 11 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของเยอรมันนะฮะซึ่งตรงกับเวลาที่ประเทศไทยประมาณ 17 นาฬิกานะฮะนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรจะเดินทางเข้าเยี่ยมชมคูหาของประเทศไทยด้วยหากมีอะไรเพิ่มเติมจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอนครับ